นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณ โอกาสนี้เป็นต้นไป ได้เวลา นั่งสมาธิภาวนา การนั่งสมาธิให้พากันนั่งขัดสมาธิให้ได้ทุกๆคน เมื่อนั่งขัดสมาธิเสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งใจบริกรรมภาวนาพุทโธ นึกน้อม พุทโธเป็นอารมณ์ ระวังจิตใจไม่ให้คิดไปในอดีตอนาคต รวมจิตรวมใจเข้ามาภายใน ให้จิตใจมีความสงบนิ่งแน่วอยู่ในใจดวงเดียว รวมกำลังตั้งมั่นลงไป การนั่งสมาธิภาวนา ตอนเช้า ในระยะตอนนี้ มักจะมีความง่วงเหงาหานอนเข้ามาทับถมใจ เพราะอะไร เพราะว่า ร่างกาย อาหารมันย่อยไป ความง่วงเหงาหานอนมันขึ้นมาแทนที่ จึงมีบริกรรมภาวนาให้เป็นเครื่องนึกน้อมเจริญไว้ในใจ และรวบรวมกำลังใจของเราให้มีความสามารถอาจหาญขึ้นมา คือไม่ให้จิตใจอ่อนแอท้อแท้ ให้จิตใจมันตื่นขึ้นลุกขึ้น คำว่าตื่นขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นภาวนา ลุกขึ้นระวังจิตระวังใจของเราไม่ให้ไปทางอื่น แต่จะต้องตั้งใจให้เต็มที่ถ้าใจตั้งไม่เต็มที่สงบไม่เต็มที่รวมใจไม่รอบคอบ จะมีความง่วงเหงาหานอนแทรกเข้ามา ลงท้ายที่สุดก็เรียกว่า เป็นจิตใจโมหะ จิตใจหลง ไม่แจ่มแจ้งณภายใน เราต้องตื่นตัวตื่นใจขึ้นมาในจิตใจของเรา ให้เปรียบประดุจหนึ่งว่า เมื่อเรา สมมติว่าเราอยู่คนเดียวอยู่ในป่าในลุกขมูลร่มไม้ เกิดมีช้างมีเสือมาจะเหยียบ กระทืบถ้าช้างก็เรียกมันเหยียบกระทืบถ้าเสือมันก็ตะคบไปกินเนื้อ ในเวลานั้น <coughs> เราจะไปนอนหลับไม่ได้ ถ้าหลับก็เสือกิน ถ้าหลับก็ช้างกระทืบตาย จิตใจในเวลานั้นแล้วว่าลุกขึ้น ป้องกันชีวิตของตัวเองเต็มที่ ถ้าไม่อย่างนั้นก็เสียชีวิตไป คำว่าภาวนาพากันตื่นขึ้นลุกขึ้น ก็เพื่อให้รู้ว่า ชราพยาธิมรณะ มันไล่ติดตามเราท่านทั้งหลายอยู่ทุกวันทุกคืน เขาไม่ได้มีความเมตตาการุณกับเรา ท่านให้ชื่อว่ามารพญามารมารเสนามาร บริวารมารมันคอยเหยียบย่ำทำลาย จิตใจของผู้ภาวนาอยู่ทุกเวลา เผลอเวลาใด มันเข้าย่ำยีในหัวใจเลยทีเดียว นั่นคือว่าถ้าใจหลับ ใจไม่ตั้งใจไม่ต่อสู้ ถีนมิทธะความง่วงเหงาหานอนมันจะเหยียบย่ำจนไม่รู้สึกตัวอย่างไร จึงให้พากันตื่นขึ้นลุกขึ้น จึงมีระเบียบธรรมเนียมต่างๆมีการกราบพระไหว้พระสวดมนต์ต่างๆเพื่อยังกำลังจิตกำลังใจหรือว่าศรัทธาความเชื่อในใจของเรา จะได้เจริญขึ้นเต็มที่ จิตใจจะไม่มีความท้อแท้อ่อนแอใน กายในจิต จะนั่งสมาธิภาวนาก็ไม่มี มารไม่มีอุปสรรค จิตใจก็จะผ่องใสสะอาด นึกบริกรรมอันใดบริกรรมนั่นก็จะแจ่มแจ้งในจิตใจของผู้ภาวนานั่นเอง จึงให้พากันตั้งอกตั้งใจคำว่าตั้งใจประกอบกระทำนี้ ไม่ได้หมายว่าเวลาใดเวลาหนึ่งเอาให้มันได้ทุกเวลา พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้แล้วว่าการภาวนานั้น จะกำหนดอุบายอะไรภาวนาก็ดีพิจารณากายคตาสติกรรมฐาน มีอาการ32เป็นต้นก็ดี จงนึกจงเจริญ ในอาการนี้นี้ไม่ให้จิตหลงลืม ถ้าจิตมันหลงมันลืมแล้วมันก็แส่สายไปในที่ต่างๆเลยหลับไหลไปก็มี อันนี้ต้องแก้ไข ถ้าไม่แก้ไม่ละไม่วางไม่แก้ไขแล้วมันจะเหยียบย่ำเข้าไปทุกวันทุกคืน ผลที่สุด นั่งภาวนาทีไรก็หลับที่นั่นอันนี้คือว่ามัน ใจเรามันอ่อนแอ เมื่อใจมันอ่อนแอท้อแท้ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆก็มักจะ คืบคลานเข้ามาในร่างกายสังขารด้วย เพราะกายวาจาใจมันอาศัยซึ่งกันและกันอยู่ ถ้าร่างกายไม่สบาย มันก็ไปยึดไปถือเอาความไม่สบายของรูปร่างกาย มาเป็นอุปสรรค ว่าเราไม่สบายจะนั่งสมาธิภาวนา ก็กลัวโรคภัยไข้เจ็บที่มีอยู่แล้วจะกำเริบเสบสาร เอาจนถึงตาย มันปรุงไปอย่างนั้นแต่งไปอย่างนั้นอย่าไปเชื่อไปหลง ให้ระลึกถึงพระบรมศาสดาจารย์สัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ในวันที่พระองค์นั่งสมาธิภาวนา เดือนหกเพ็ญ วันวิสาขบูชาพระองค์นั่งขัดสมาธิ แสดงความองอาจกล้าหาญไม่ยอมให้ความง่วงเหงาหานอนฟุ้งซ่านรำคาญต่างๆเข้ามาทับถมจิตใจอีกต่อไป จิตใจของพระองค์ก็เรียกว่าสูงขึ้นดีขึ้นเจริญขึ้น ไม่ยอมให้กิเลสเหล่านี้มาทับถมจิตใจของพระองค์ พระองค์ก็นั่งสมาธิภาวนาในคืนวันนั้นได้เต็มที่ ไม่มีความเอาลมหายใจเข้าออกนี่แหละเป็นเครื่อง ภาวนา ลมเข้าลมออก ท่านมีสติระลึกอยู่ว่านี่ลมเข้านี่ลมออก จิตใจของท่านเพ่งเล็งอยู่ในอนาปาลมหายใจเข้าออกนี่เอง จิตใจของท่านก็สงบระงับตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนาลงไปเจ้าร้อนด้วยกิเลสตัณหาต่างๆจิตใจเย็นสบายเรียกว่าจิตเป็นหนึ่งเป็นดวงเดียว ในคืนวันนั้นพระองค์ก็ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เมื่อพระองค์ได้สำเร็จพระโพธิญาณแล้วก็เป็นวิสัยของพระพุทธเจ้าจะต้องโปรดเวไนยสัตว์ทั้งหลาย พระองค์ไม่มีความท้อแท้อ่อนแอในการที่จะ ช่วย ขนสัตว์หรือสัตว์ ทั้งมนุษย์และเทวดา ให้ไปถึงซึ่งนิพพานอันเป็นสถานที่ไม่ต้องมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาไข้มาตายมาร้องไห้น้ำตาไหลหากันอีก ต่างคนก็เรียกว่ามีจิตใจอันสูงส่งพิจารณาเห็นความจริง ความแจ่มแจ้งในจิตในใจในตัวของตัวเองอยู่แล้วจิตใจก็ไม่ต้องเศร้าโศกเสียใจทุกโทมนัสคับแค้นแน่นใจประการใด ถ้าผู้ใด ตั้งใจปฏิบัติภาวนา อยู่ในความไม่ประมาทมัวเมาแล้ว จิตใจจะเย็นสบายเรื่อยไปความทุกข์จะหายไปในจิต มีแต่ความสงบสุขในจิตใจนั้นเมื่อสงบสุขอยู่ในจิตในใจของตนได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนไปที่ไหนก็ภาวนาได้ นั่งสมาธิได้ปฏิบัติอะไรได้ทุกอย่าง แต่ถ้าจิตนี้มันท้อแท้อ่อนแอแล้ว นั่งภาวนาก็ไม่ไหวไม่ได้ วุ่นวายไปหมดฉะนั้นเราจงพากันกำหนดลมกำหนดใจกำหนดพุทโธรวมจิตใจเข้าไปภายใน ตามเข้าไปทุกลมหายใจเข้าตามเข้าไปทุกลมหายใจออก จิตใจดวงผู้รู้ว่าลมหายใจเข้าออกมันอยู่ที่ไหนมันก็อยู่ที่จิตใจที่ฟังธรรมได้ยินเสียงอยู่นี่แหละ เมื่อมีอยู่ที่นี้ก็เรียกว่าสร้างพลังงานศรัทธาความเชื่อขึ้นในตัวในใจของเราให้ จิตใจดวงนี้สงบระงับตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนาให้ได้ทุกคืนทุกคืน เมื่อได้ทุกคืนแล้วสติปัญญาก็จะแก่กล้าสามารถขึ้นไปโดยลำดับลำดับ ฉะนั้นบัดนี้เวลานี้เป็นเวลา ปฏิบัติบูชาภาวนาในใจ ให้พากันปฏิบัติบูชาภาวนาในตัวในใจให้ได้ เมื่อได้จิตใจดวงนี้มีความสงบระงับตั้งมั่นเที่ยงคงคงที่แล้ว เราอยู่ที่ไหนไปที่ไหนก็ภาวนาละกิเลสอยู่ในที่อันเก่านี่แหละคือกายวาจาจิต ต้องมีสติอยู่ทุกเวลามีสมาธิจิตตั้งมั่นอยู่ทุกเวลา มีปัญญาพินิจพิจารณาอยู่ในรูปในนามในกายในใจได้ทุกเวลา เมื่อจิตใจมีสติเต็มที่มีสมาธิเต็มที่มีปัญญาเต็มที่ พร้อมมูลบริบูรณ์ได้เมื่อใดเวลาใด จิตที่ลุ่มหลงมัวเมานี้ก็จะดับไป จะเหลือแต่จิตที่บริสุทธิ์ผ่องใสสะอาด ไม่มีความโกรธในใจไม่มีความโลภในใจไม่มีความหลงอันหนึ่งอันใดอยู่ในตัวในใจนี้ เหตุนั้นการปฏิบัติบูชาภาวนาให้ถือว่าเป็นข้อวัดปฏิบัติอันเยี่ยมยอดของผู้ภาวนาในทางพุทธศาสนา อย่าได้มีความท้อแท้อ่อนแอในหัวใจเลย เรียกว่าความง่วงเหงาหานอนไล่ให้มันออกไปไม่ให้มาอยู่ในตัวอยู่ในกายอยู่ในวาจาอยู่ในจิต จิตใจของเราทุกคนให้เหลือแต่ความผ่องใสสะอาด เต็มเพียบพร้อมไปด้วยศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ในหัวใจของเราทุกคนเมื่อจิตใจดวงนี้ มีความสงบตั้งมั่น จิตใจก็จะเย็นสบาย เป็นธรรมดาของความสงบ เมื่อสงบแล้วก็สบาย เมื่อไม่สงบก็ได้แต่ว่ามีแต่ความทุกข์จิตทุกข์ใจ ว่าวุ่นไปหมดทุกอย่าง เพราะมันไม่สงบไม่ตั้งมั่นอยู่ในตัวในใจ บัดนี้เวลานี้เป็นเวลาสำคัญ ที่เราจะต้องประกอบกระทำยังจิตยังใจให้มีความสงบตั้งมั่น สม่ำเสมอ ไม่ว่าจะปฏิบัติ วันไหนคืนไหนเวลาใดก็ให้ใจเย็นใจสบายได้ตลอดไป นี่เป็นอุบายภาวนาในทางพุทธศาสนา เมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติ ก็คงได้รับความสุขความเจริญเอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวทันติ อายุวันโนสุขังภาลัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง